สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาสแกนหุ้นที่สามารถคิดว่าน่าจะทำการสวนกระแสในราคาที่หุ้นลงตอนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ SET ก็ลบไป สี่จุดเก้าห้า จุด อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหกจุดสามเก้า จุด ท่าทางก็จะลงตามดาวโจนส์หรือหุ้นต่างประเทศกัน แดงเถือกกันทั้งเกือบทั้งกระดานเลยนะครับ ก็มี Brent Spot กับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ยังคงอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็มีค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นนะครับ เป็น สามสิบสี่จุดหกหก บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นที่จะสามารถช่วยเราได้หรือเปล่าในการเก็งกำไรระยะสั้นกัน ก็เลื่อนไปที่ Short Term นะครับ ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Short Term แล้วก็มากกว่าเส้น สาม เอ็ม เอ วี แล้วก็เลือกเข้าไป เขาก็จะออกมาให้เราเห็นนะครับว่ามีหุ้นตัวใดบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการดูนะครับ เราก็ต้องเข้าไปในตัวเซตตั้งค่านะครับ เปลี่ยนค่า Condition ที่ มีตลาดมากมายที่เราไม่ต้องการบางตัวนะครับ ก็เอาออกไปซะ แล้วก็ ดูลักษณะของการ change ก็คือว่าดูลักษณะของการตั้งค่าต่างๆ เราก็ใส่ volume เข้าไปหน่อย เอาตั้งแต่ หนึ่งแสน หนึ่งแสน นะครับ ถึง หนึ่ง billion นะครับ เพื่อให้ค่าเขาเข้าไปหน่อย ก็เอาเท่านี้พอนะครับ แล้วก็กด run screen เลยนะครับ เราจะไปกด save as นะครับ เพราะว่ามันจะไปเซตค่าเดิมใหม่ จะไปซ้ำค่าเดิมนะครับ อันนี้เราก็ run screen ได้เลยครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเรียง ซึ่งก็ยังคงจะมีหุ้นต่างๆ เราก็กลับกดเข้าไปก่อนครับ ไปดูว่าทำไมมันยังมีหุ้นไม่ใช่เซตกลับใหม่นะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ ลองดูก็โอเค ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็มีหุ้นแปลกตาเข้ามาครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปนะครับ จากตรงนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าดูจากตรงนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัว indicator นะครับ เราก็ลบทิ้งออกไปเลยนะครับ ตัวไหน ตัว เอ็ม เอ เอ็ม เอ วี สาม วันนี้ครับ remove ออกไปเลย ก็ remove ตัว เอ็ม เอ วี ห้า วันออกไป remove ออกไป ส่วนตัวตัว แปด วันเราก็เปลี่ยนเป็น สองร้อย วันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวสำคัญกว่า แล้วก็เป็นตัวสีขาวก็กดอัปเดตขึ้นไป ก็หุ้นใดที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่า เจอเส้น สองร้อย วันมันก็จะดีดนะครับ มันก็จะมีการสวิงตัวขึ้นนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่ indicator ที่เราใช้ประจำนะครับ ก็มาที่ Bollinger Band นะครับ แล้วเราก็ใส่ ตัวอื่นถัดมาก็คือ linear regression นะครับ แล้วก็ใส่ MACD นะครับ แล้วก็ใส่ volume นักลงทุนต่างประเทศนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกับ volume นักลงทุนชาวไทย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ ก็รอดูนะครับว่านักลงทุนต่างประเทศกับนักลงทุนชาวไทยเป็นยังไงนะครับ ดูแนวโน้มนะครับว่าเป็นยังไง ราคาขึ้น CPH นี่ก็ราคาเกินตัว linear regression นะครับ แต่ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ต่อนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราดูนะครับก็จะเห็นตรง MACD นี้พุ่งขึ้นไป แม้ว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นไม่เข้านะครับนักลงทุนชาวไทยก็ไม่เข้า เพราะวันนี้เซ็ตลงนะครับ แต่ประเด็นคือเขาเป็น doji นะครับ doji สัญญาณการซื้อของวันนี้ก็เป็น doji หมายว่ามีโอกาสได้ขึ้นต่อได้ได้อีกนะครับ ก็กำลังตัดสินใจขึ้นต่อนะครับ doji แบบนี้นะครับ มีส่วนที่จะขึ้นต่อไป เพราะว่าตอนนี้ราคาของนักทุนภายในประเทศนั้นไม่เข้านะครับ ราคาก็เลย เหมือนกับกล้าๆกลัวๆนะครับ ก็เหมือนกับเป็นชาวดอยนะครับ ประเด็นชาวดอยตรงนี้ก็ยังถือว่ามีโอกาสลงจากดอยนะครับ เนื่องจากว่าจังหวะเขา sideway up ขึ้นไปนะครับ สักวันหนึ่งจะได้ลงนะครับ ถ้าเกิดท่านติดดอยตรงนี้นะครับ หรือว่าท่านถือเป็นนักลงทุนแบบแนว VI ก็ถือยาวไปเลยนะครับ น่าจะประมาณสักห้าหกเดือนนะครับ ถึงจะได้ลงจากดอยตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับไอตัวหุ้นที่นอกเหนือที่มี F I มี ศูนย์ หนึ่ง อะไรพวกนี้ เราก็เลยข้ามไปนะครับ เราไปที่หุ้นสามัญหุ้นพวกนี้หุ้นมหาชนนะครับก็เป็น CPF นะครับ CPF ก็เป็นจังหวะยืนเหนือเส้นสองร้อยวัน แล้วก็เป็นจุดที่บ่งบอกว่าจะต้องขายทำกำไรนะครับ เนื่องจากว่าราคามาถึงจุดสูงสุดของเขาเลยนะครับ คือราคาเขายืนจุดด้านบนของ linear regression นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ก็ถือว่าทำกำไรสูงสุดเราต้องขายนะครับ พอขายเสร็จเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา จากเดิมนะครับ หุ้นจำได้ไหมครับ ลักษณะของ cycle time cycle life ของหุ้นก็คือจะมีขึ้นมีลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเขาลงมาต่ำสุดนะครับเขาลงมาต่ำสุดเขาลงมาต่ำสุดเขาก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ลงมาต่ำสุดก็จะขึ้นไปไปสูงสุดนะครับเมื่อขึ้นสูงสุดเสร็จเขาก็ต้องลงมาต่ำสุดประมาณนี้นะครับ โดยตอนนี้ก็ยังก็ค่อยๆลงมานะครับ MACD ก็ค่อยๆหักหัวลงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ายังไม่มี volume เข้า มี volume ออกราคาก็ค่อยๆ sideway down แต่จากที่เราบอกกันนะครับว่าจังหวะหุ้นแต่ละตัวนั้นเราต้องดูให้ออกนะครับเขาเป็นจังหวะใด ตัวนี้ก็เป็นจังหวะทำกำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ขายนะครับ ถัดมานะครับ BAM นะครับ BAM ตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่จะกำลังจะขึ้นทำกำไรนะครับทำไมถึงกำลังจะขึ้นทำกำไร ถ้าเกิดเราดูนะครับราคาหุ้นนะครับเขาก็จะขึ้นลง ตัวนี้ก็คือจังหวะกำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น linear regression ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวนี้แหละ เอาวาดลอกเลียนแบบให้เหมือนก็คือเส้นสีฟ้าสีแดงก็คือเส้นต่ำสุดบนสุดของเขานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเราก็มองก็จะเห็นก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นแนวแนวขึ้นมาแล้วก็โค้งลงมาแล้วตัวนี้ก็จะโค้งกลับขึ้นไป เพื่อชนตรงด้านบนตรงนี้ แต่ตอนนี้คือราคาย่อตัวเพราะว่าเซตลงนะครับ แต่ว่าประเด็นคือเขาอยู่ใกล้ๆเส้นสัญญาณเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไป ถ้าเกิดมี volume เข้ามาสำหรับตัว BAM ก็ตอนนี้ก็แค่รอว่าขอแค่มี volume เข้ามานะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway เกิดขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันเมื่อชนเส้นสองร้อยวันก็จะมีการดีดลงมานะครับแล้วก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคือเส้นสองร้อยวันจะมาแบบนี้ ราคามันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วมันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา ก่อนที่มันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปชนอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจะชนตัว linear regression แล้วก็ชนเส้นสองร้อยวันทะลุผ่านขึ้นไป ก็เป็นจังหวะของ BAM ถัดมาเราดู เค ที เค ที บี นะครับ เค ที บี เค ที บี นี้เป็นจังหวะสวยงามนะครับ เหมาะสมที่จะเก็บเข้าไว้ในพอร์ต แต่ประเด็นคือตอนนี้ราคาอยู่สูงนะครับ สูงมากเลยนะครับนั้นตอนนี้เราก็ต้องรอเวลาให้เขา sideway down ลงมานะครับ sideway down ลงมาตรงราคาที่ สิบสี่ บาท เราค่อยเข้าซื้อที่ สิบสี่ บาท อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ รอจังหวะเขาลงมานะครับ เขาจะค่อยๆ sideway down เดือนหน้านะครับ เราก็รอนะครับ เขาจะลงมาที่ สิบสี่ บาท เดือนหน้านะสำหรับ เค ที บี เราก็รอซื้อที่ สิบสี่ บาท อันนี้เราเราแนะนำให้ท่านแล้วนะครับว่า เค ที บี จะลง สิบสี่ บาทในอีก หนึ่ง เดือนนะครับ ท่านก็รอดูนะครับ ถ้ามันสามารถลงไปได้ก็รอซื้อที่ สิบสี่ บาท แต่ถ้ามันไม่สามารถลงไปได้มันก็จะย่อตัวแล้วกลับขึ้นไปด้านบน แต่ประเด็นก็คือว่าเขา sideway up ขึ้นไปนะครับเขา sideway up ขึ้นไป ยังไงก็เหมาะสมที่จะเข้าถือเอาไว้นะครับสำหรับ เค ที บี นะครับ ที คิว อาร์ นะครับ ที คิว อาร์ ที คิว อาร์ ก็พุ่งสวนขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ามี volume volume เข้าอย่างหนาแน่นเลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี พุ่งขึ้นไปเกินเส้นสัญญาณนักทุนต่างประเทศไม่เข้านะครับ อันนี้นักทุนชาวไทยล้วนๆนะครับนี่นะประเด็นก็คือว่าพุ่งเกินเส้นสองร้อยวันพอดี นี่คือเส้นสองร้อยวันนะครับเขาสามารถพุ่งเกินไปได้นะครับ แล้วยังทำการสะบัดแมงเม่าให้อยู่ด้านบนนะครับประเด็นก็คือถ้าท่านออกไม่ทันนะครับ ท่านออกตรงนี้ไม่ทัน ท่านก็ต้องต้องเป็นชาวดอยนะครับ เป็นชาวดอยแบบนี้ถือนานไหมก็ถือนานนะครับ ตัวนี้ต้องดูข้อข้อผิดปกติของแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้มีผิดปกติแล้วหนึ่งแล้วตรงนี้ก็มีผิดปกติอีกแล้วหนึ่งเมื่อมีตัวนี้หนึ่งต้องมีตัวนี้อีกหนึ่งเมื่อมีตัวนี้หนึ่งก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งถัดไป ก็จะมีโอกาสที่จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ถ้าจะรอก็อีกนานนะครับแล้วประเด็นคือเขา sideway down ติดดอยก็คือต้องติดดอยนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่อยากถ้าเกิดท่านอยากออกจากดอยตัวนี้ให้ถือให้ถือทนอีกประมาณสักเดือนกว่าๆราคามันจะค่อยๆ sideway ลงมาด้านล่างนี้ท่านก็เข้า ดี เอส ดี ซี บี ซี เอส แถวๆนี้เนี่ยเข้าถัวเฉลี่ย ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้า บาท เข้าที่ เก้า บาท แล้วค่อยออกจากดอยตรงนี้นะครับ คือเข้าเข้าตรงนี้เราก็รอให้มันขึ้นมาที่ตรงนี้ เราก็ออกจากดอย ราคามันก็จะเสมอตัวพอดีนะครับท่านซื้อตรงนี้ประมาณแสนหนึ่งก็มาซื้อตรงนี้ สองแสน แล้วพอถึงซื้อตรงนี้ สองแสน มันก็จะขึ้นไปชนตรงนี้พอดี ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สองแสน พอดี ก็จะเท่าทุนก็สามารถออกจากดอยได้นะครับยกตัวอย่างนี้คือแนวทางในการออกจากดอยนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านลงทุนพิจารณาเอาเองนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเงินลงทุนเป็นของท่าน ท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเอง เราจะย้ำบ่อยๆนะครับว่า อย่าเชื่อใจใครทั้งสิ้น ต้องเชื่อใจตัวเองในการเล่นหุ้นนะครับ เพราะมันเป็นเงินทุนของท่านเอง ท่านต้องรู้รับผิดชอบ รู้รวยคนเดียวนะครับ รู้แล้วรวยคนเดียวดีกว่านะครับ บ้านปูนะครับ ถัดมานะครับ จังหวะอย่างที่เคยบอกไว้ในอีกช่องหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะไป สิบเก้า บาท แต่ก่อนหน้าที่เขาจะไป สิบเก้า บาท เขาก็มีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ถัดมาเขาก็ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ sideway down ลงมา ชนตรงนี้เสร็จก็จะ sideway ขึ้นไป sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวบ้านปูนี้ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาอีกรอบหนึ่ง เขาจะยกยก high นะครับ ยก high ยก low นะครับ มากกว่า low เดิมนะครับ low เดิมมันอยู่ประมาณนี้เขายก low ขึ้นไป ยก high ขึ้นไป ยก low ขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆไปถึง สิบเจ็ด สิบเก้า บาท ตัวนี้ต้นปลายปีก็คาดว่าจะไปที่ สิบเก้า บาทได้สบายๆ เพราะเป็นความเติบโตของธุรกิจของเขาที่เขามีการลงทุนในในตัวลูกของเขานะครับ ตัวลูกเขาจะส่งผลให้เขามีความเติบโตขึ้นไปข้างหน้านะครับ ก็ประเด็นบ้านปูจะเป็นเช่นนั้น ในตอนนี้นะเราก็จ้องรอเข้านะครับ รอเข้าเมื่อเขาลงมาต่ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยให้เขา sideway มาก่อน แล้วก็ลงมาที่ตรงนี้น่าอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือน พอลงมาตรงนี้เราก็ซื้อ ซื้อเสร็จเขาก็จะ sideway ขึ้นไป เราก็ขายตรงนี้ ขายตรงนี้เราก็ได้กำไรไปแล้ว เราก็มารอซื้ออีกรอบหนึ่งตรงนี้ ซื้อตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เราก็รอขายเมื่อมันขึ้นสูงสุด สลับซื้อสลับขาย สลับซื้อสลับขาย ตามจังหวะมันขึ้นลงอย่างนี้ บ้านปูก็จะขึ้นลงแบบนี้นะครับ ก็จะมี story มาเรื่อยครับว่ามีงานดีๆ อย่างงู้นอย่างนี้ มีการลงทุนอย่างงู้น อี วี อย่างงู้นอย่างนั้น ก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบ้านปู อันนี้ก็น่าจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ราคาก็จะ sideway ในเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับบ้านปูครับ ถัดมานะครับตัว ESSO นะครับ ESSO นี่ก็เป็นจังหวะเหมือนกันครับ คือพุ่งทะลุขึ้นไปอย่างสูงแล้วนะ อันนี้ก็คือเราสแกนหาหุ้นที่มันพุ่งขึ้นไปสูงนะครับ ให้ท่านเห็นว่านี่คือจังหวะหุ้นแต่ละตัว ตัวนี้ก็คือเมื่อมันขึ้นไปสูง แต่ว่าจังหวะของเขาคือเป็น sideway up เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่ายังคงยังยังคงไม่ได้เป็นชาวดอยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถัดไปราคามันจะ sideway down ลงมา แล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไป ซึ่งราคามันก็จะมากกว่าเดิมนะครับ คือเขาจะยก low ยก high ขึ้นนะครับ ยก low ยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว ESSO นะครับ ตัว ESSO นี่ก็คาดว่าจะไปที่ สิบสี่ สิบห้า บาทแล้วตรงนี้ก็คือไม่ใช่ชาวดอยนะครับ ถือเอาไว้สักอีกสักระยะหนึ่ง ราคาก็จะมาที่ สิบสาม บาทกว่าๆแต่กว่าที่จะมาคือเขาจะต้อง sideway sideway down ลงมา มาชนเส้น linear regression ตรงนี้ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไป ราคาก็เหนือกว่าเดิมแล้วนะครับ ราคาสูงกว่าเดิมแล้ว แล้วพอราคาสูงกว่าเดิมเสร็จนะครับ ก็จะยก low ยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มา low ตรงนี้ high ขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ยก low low มาตัวนี้ก็ยก high ขึ้นไปตรงนี้ มันจะสลับกันไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือหุ้น sideway up นะครับ นี่คือตำตำนานของตำแหน่งของหุ้น sideway up นะครับ ต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งก็ตัวนี้ก็อยู่ น่าจะอยู่สูงกว่าเส้น linear regression ไอ้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นี่คือจังหวะสูงสุดนะครับเป็นการทำกำไรสูงสุดของเขานะครับเส้น เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal ราคาก็ยืนเหนือ นี้พอจะไปต่อมันไปไม่ได้นะครับ จังหวะหุ้นก็คือหุ้นเขาไม่ว่ายังไงเขาต้องมีการ sideway down ลงมานะก็ sideway down ลงมา ก็รอซื้อครั้งหน้าที่ สิบ สิบ บาท ซื้อ สิบ บาทเสร็จมันก็จะ sideway ขึ้นไปที่ สิบสาม บาท ก่อนที่จะลงมาที่ สิบสอง บาท มันจะยก low ยก high ไปเรื่อยนะครับของ ESSO นะปลายปีก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก บาท อันนี้คือแนวโน้มของ ESSO นะครับ ท่านเห็นเลยใช่ไหมครับว่าจังหวะกำไรคืออะไรกำไรก็คือเราซื้อที่ต่ำขายที่สูง นี่คือการทำกำไรนะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ พี อาร์ ซี ไอ้ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ ก็จังหวะสูงเช่นเดียวกัน ตอนนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ออกด้านข้างถึงลงด้านล่าง แล้วก็จะมาสร้างเส้นแนวเทรดอาจจะมาสั้นสร้างเส้นแนวเทรดแถวๆนี้นะครับ เส้นเทรดแถวนี้ก่อนที่จะทะลุขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เราก็รอให้เขาลงมานะครับ ตอนนี้เราขายซะตรงนี้ ท่านต้องทำใจขาย ถ้าท่านมีเวลานะครับ หมายว่าถ้าท่านมีเวลาเล่นท่านก็ขายตรงนี้ซะ แล้วเมื่อมันลงมาตรงแถวนี้ ท่านก็รอซื้อแถวนี้นะครับ พอซื้อแถวนี้ได้เสร็จ ท่านก็ได้กำไรตรงนี้ไปรอบหนึ่ง แล้วท่านก็จะมาเอากำไรจากตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็คือเขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปด้านบน ตรงนี้ก็คือกำไรของท่านอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดท่านมาซื้อตรงนี้แล้วท่านก็ซื้อทิ้งเอาไว้เลยเป็น วี ไอ ไปเลยก็ได้นะครับ ท่านขี้เกียจซื้อขายซื้อขาย ท่านก็ทิ้งยาวไปเลยก็ได้ นี่คือแนวทางของ ซี อาร์ พี นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ็น เอฟ ซี เอ็น เอฟ ซี ก็เป็นจังหวะไซส์สูงขึ้นไปเลยทีเดียวเป็นตัวสวนกระแสนะเป็นหุ้นหุ้นสวนกระแสขึ้นไปอย่างสวยงามจุดขีดพุขึ้นไปนะครับแล้วเขายังมีมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพื่อจะเพื่อจะกลับแนวของเส้น linear regression สาม เส้นนี้ให้เป็นแนว sideway up ขึ้นไปนะครับดูนะครับว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี นั้นสูงขึ้นไปกว่าเส้น Signal แค่ไหน แล้วก็มีvolume เข้า มี volume เข้า โดยสำคัญคือมีvolume ภายในเข้านะครับ ก็หมายว่าตัวนี้เมื่อจะเมื่อเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับ ก็เปิดกระโดดขึ้นไปต่อเป็นสีเขียว เมื่อเปิดกระโดดมาเป็นสีเขียว ในจังหวะถัดไปนั้นเขาก็มีโอกาสขึ้นไปเป็นสีเขียว ก็อาจจะมีโอกาสเส้นสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับทำไมถึงขึ้นต่อไปทำไมเราถึงดูว่ามันจะขึ้นต่อไป เพราะจังหวะของเขาแท่งเทียนเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าเดิม ราคาก็จะเปิดพุ่งขึ้นไปนะครับนั้นตัวนี้ก็ยังมีโอกาสทำกำไรได้อีกนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปได้อีกสำหรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับ เราก็มารอดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณราคา เจ็ดจุดหกห้า นะครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นประมาณ แปด บาทหรือ เจ็ดจุดเจ็ด หรือ เจ็ดจุดเก้า อะไรพวกนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับ หุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ M B A C นะครับ M B A ขึ้นอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ชะลอตัวนะครับมีการชะลอตัวเพราะว่า volume ออกนะครับแม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี พุ่งขึ้นนะครับตัวนี้เป็นสีแดงนะครับย่อตัวเป็นสีแดงตามราคา SET ก็หมายความว่าตอนนี้ก็แต่ถ้าดูจริงๆขยายถ้าขยายดูจริงๆก็จะเป็นอีกแท่งเทียนหนึ่งนะครับแท่งเทียนกับไส้เทียนก็เป็นไส้เทียนที่เป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะเป็นสีเขียวแต่แต่มีราคาอยู่เท่าๆเดิมนะครับสีเขียววันนี้ราคาอยู่ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หกจุดสามห้า นะครับราคาก็มีโอกาสขึ้นไปที่ หกจุดสี่ศูนย์ ในวันพรุ่งนี้นะครับถึง หกจุดห้าศูนย์ ก่อนที่ก็จะดีดตัวลงมาก็รอทำกำไรระยะสั้นๆได้นะครับสำหรับตัว เอ็ม แบ็ก ต่อมากันกุลครับกันกุลเป็นยังไงบ้างกันกุลก็ขึ้นหลังจากขึ้นไปสุดนะครับขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของ linear regression นะครับคือราคาหุ้นจะอยู่ในกรอบ linear regression นี่นะยังไงก็จะวิ่งขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับคือจะวิ่งขึ้นลงตามวัฏจักรขึ้นลงสุดขึ้นลงสุดอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นเสร็จแล้วก็ลงสุดสุดเสร็จก็ขึ้นไปสุดสุดเสร็จก็จะขึ้นไปสุดก็จะลงแบบนี้นะครับเราต้องมองให้ออกนะครับจังหวะถัดมาของหุ้นจะเป็นยังไงราคาหุ้นจะไปที่ไหนนะครับเมื่อเขาลงมาต่ำสุดแล้วในกรอบของ linear regression ล่างสุดแล้วเราก็ดีดตัวขึ้นไป sideway ขึ้นไปจนกระทั่งขึ้นไปชนเส้น linear regression ด้านบนสุดเมื่อชนเส้นด้านบนสุดมันก็จะต้อง sideway down ลงมาด้านล่างข้างๆนี้จังหวะนี้ของกันกุลก็คือเราก็ต้องรอให้เขา sideway down ลงมาแล้วก็ค่อยรับตรงข้างล่างตรงกรอบด้านล่างนะครับเมื่อรับเสร็จปุ๊บมันก็จะไส้ sideway กลับขึ้นไปทำไมถึงต้องรอตรงกรอบด้านล่างเพราะตอนนี้ volume ไม่เข้าแล้วนะครับ volume ออกตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังค่อยๆโค้งกลับลงมาพอจะเข้าใจจังหวะของหุ้นแล้วยังครับนี่ผมพาดูตั้งหลายอย่างนะครับดูตั้งหลายตัวนะครับมันเป็นจังหวะของแต่ละตัวเป็นยังไงเป็นยังไงกันออกมาให้ ให้เห็นให้เห็นให้เห็นจุดที่จะต้องทำกำไร สุธาครับสุธาเป็นยังไงครับเปิดขึ้นแบบนี้มีโอกาสไปต่อไหมครับถามทุกคนหน่อยครับตั้งแต่ดูคลิป channel นี้มาคลิปของช่องนี้มาช่องนี้บอกว่ายังไงบ้างครับ หุ้นแบบนี้ตัดสินใจได้ว่ายังไงครับถ้าเปิดกระโดดเป็นสีแดงแล้วมีแท่งเทียนยาวอยู่ด้านบนหมายความว่าเป็นโดจิ ก็หมายความว่าราคาในวันถัดมาจะร่วงลงมานะครับคือในวันต่อไปนั้นราคาไม่ขึ้นนะถึงแม้ว่าจะเปิดกระโดดกว้างก็ตามแม้ว่ามี volume เข้าแต่ volume ต่างประเทศไม่เข้า เอ็ม เอ ซี ดี พุ่งขึ้นแต่ราคาต้องมันเป็นราคาที่สูงสุดของตัวนี้อยู่แล้วนะครับของสุธาขึ้นไปสูงสุดที่ หก หกจุดสอง ทำ high ที่ ห้าจุดเจ็ด ทำ high ที่ หกจุดหนึ่งห้า นะครับตรงนี้คือ หกจุดหนึ่งห้า นะครับเมื่อทำ high ที่ หกจุดหนึ่งห้า ในวันถัดไปก็อาจจะร่วงลงมานะครับแล้วก็ค่อยๆร่วงลงมา sideway down ลงมาถ้าเกิดถ้าเกิด sideway down ลงมามันก็จะเป็นรูปเดิมคือเป็นรูป sideway down แต่ถ้าเกิด sideway down ไปด้านข้างถึง sideway up ราคาก็จะเปลี่ยนจังหวะของ linear regression ให้เป็น sideway up ก็ดูอยู่ประมาณนี้นะครับราคาก็เราก็ดูง่ายๆประมาณนี้นะครับพอจะเข้าใจกันใช่ไหมครับจังหวะนี้เราทำกำไรยังไงกับมันก็ต้องขายถึงจะได้กำไร ขายทิ้งตรงนี้ซะแล้วมาทนรอให้มันลงมาแถวนี้นะครับอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับดูเหมือนเหมือนพูดง่ายจังเลยทำไมพูดง่ายจังเลยล่ะก็มันเป็นอย่างนั้นนะครับจังหวะของมันก็เป็นอย่างนี้ครับลองดูนะครับถ้าเกิดท่านไม่เชื่อยังไงท่านก็รอรอซื้อเข้าซื้อเลยครับถ้าเกิดท่านไม่เชื่อท่านก็เข้าซื้อเลยแล้วก็รอให้มันไปที่หกบาทถ้าท่านคิดว่ามันจะไปหกบาทมันจะมีโอกาสไปหรือเปล่าเมื่อ volume ต่างประเทศไม่เข้าแต่มี volume ชาวไทยเข้าแล้วก็ตอนนี้ก็รออยู่ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่จะลงโอเคนะครับเดี๋ยวดูถัดไปนะครับจังหวะทำกำไรนะครับคือเข้าตอนนี้แล้วก็รอให้มัน sideway ขึ้นไป sideway ขึ้นไปชนด้านบนนี่คือกำไรสูงสุดของเขา ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ดีคือ sideway up คือเป็นแนวโน้มขาขึ้น volume เข้าทั้งสองฝั่งภายนอกภายใน เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปชนเส้นสัญญาณถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับจังหวะนี้คือเขาจะขึ้นไปตัวนี้ถือว่าต้องเข้านะครับราคาต้นทุนอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า นะครับอันนี้เราก็จะเพียงพอเท่านี้นะครับสำหรับหุ้นพวกนี้นะครับให้ท่านไปดูเพิ่มเติมเอาเองนะครับว่าจะเป็นยังไงหลายตัวก็มีแนวโน้มที่จะทำกำไรให้นะครับท่านต้องพิจารณาดีๆนะครับในหุ้นเหล่านี้นะครับที่เราได้เรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับว่าจะเป็นจังหวะใดในอนาคตก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนทุกคนจะนำไปปรับปรุง apply เพราะว่าเราเป็นเหมือนกับเป็นช่องที่นำเสนอข้อความจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะนำไป apply ใช้ยังไงนะครับให้เกิดผลกำไรกับตัวท่านเองขอมีความสุขในการลงทุน ขอให้ลงทุนอย่างได้กำไรมโหฬารนะครับแล้วก็ฝากสับสมาชิกฝากสับฝากสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ